นึกว่าเหม็นอะไรเหม็นตัวเองนี่เอง ฉันจะสวยแต่เหม็นไม่ได้นะเพราะฉะนั้นฉันต้องมีตัวช่วยจ้านี่เลยน้ำหอมทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ก็หอม บอกเลยว่าหอมมาก อันนี้ก็หอม แต่ว่า ของแบรนด์เนมทั้งนั้นเลยจ้า ยุคโควิดขนาดนี้นะจ๊ะกระเป๋าแบรนด์หมดแล้วจ้ะ รสนิยมดีกระเป๋าแบรนด์ไม่ได้นะคะ ตัวนี้แล้วกัน ตัวช่วย 5 นาทีไปละจ้า ฉันจะทำยังไงดีใครก็ได้ช่วยฉันหน่อย ตัวช่วยสุดท้ายของฉัน ไหนๆก็ไหนๆละลองมันสักหน่อยแล้วกัน ยิ่งดมก็ยิ่งหอม นี่แหละ ที่ฉันเลือก ถึงพี่สิตางจะส้มหยุดแต่บอกเลยว่าฉันไม่หยุดหอมแน่นอนจ้า
Wow.
โทรเลยค่ะ สั่งสิคะรออะไร ฮัลโหลคุณน้องค่ะพี่สั่งเลยค่ะ10 ขวดเลยนะคะคุณน้องกลิ่นตัวพี่มันไม่ไหวนะคะน้องค่ะขวดเดียวไม่อยู่ขอสัก10 ขวดจัดโปรแรงๆให้พี่หน่อยนะคะคุณน้องค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะ Ceresa เรามุ่งมั่นพัฒนา รังสรรค์กลิ่นน้ำหอมให้เหมาะกับเอกลักษณ์ของแต่ละบุคคล เพราะเราเข้าใจดีว่าฟีโรโมนของแต่ละคนนั้นแตกต่าง ความต้องการเรื่องกลิ่นน้ำหอมจึงต้องการที่กลิ่นที่แตกต่าง และให้สอดคล้องกับฟีโรโมนของแต่ละคน น้ำหอม Ceresa ถูกพัฒนารังสรรค์มาที่จะต้องใส่ใจตั้งแต่เรื่องของกลิ่นคุณภาพ ราคาต้องจับต้องได้ แพคเกจจิ้งต้องสวย เพราะสินค้าน้ำหอม คือสินค้าเกี่ยวกับความฟุ่มเฟือยที่แสดงและโชว์ว่าคนที่ใช้น้ำหอมนั้นมีรสนิยมแบบไหนอย่างไร แล้ววันนี้ Ceresa ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเอาใจทุกๆคนที่ต้องการความหอมที่แตกต่างกัน เปิดใจทดลอง Ceresa สิคะ